สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจวแจวจาก สาว Pim UDON ทู UK ค่ะ เป็นยังไงเนาะพี่น้องสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่บ่เนาะจ้า สาวพิมพ์กะ เรื่อยๆค่ะ สบายดีอยู่จ้าสบายดีอยู่ เอ็ม มื้อนี้ สาวพิมพ์บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ้านเนาะค่ะเนาะแค่เฮ็ดงานไอ้ทำความสะอาดออฟฟิศ แน่หน่อยแล้วก็กลับได้กลับมาค่ะว่าขนาดว่าหน่อยๆนี่ค่ะ ออกไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าส่วนกลับมาแล้วแล้วส่วนเฮ็ดแนวกินแล้วพี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์มันยังบ่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าพุ่นจนสิบ่ายหนึ่งแล้วค่ะ เที่ยงสามสิบห้านะคะ ตอนนี้ <laughs> โพดพ่อบักโม่ บักแตง อุ้ย เกิดเป็นคนนะพี่น้องเนาะ เกิดเป็นคน อย่าได้บ่นว่าทุกข์ระทม มาค่ะมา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  สาวพี่มีอย่างสุกินมาตีมือนี่ แปะซะค่ะ แปะซะ จริง ๆ แล้วเอ็ม น้ำจิ้มนี่ มันสิมีไอ้ถั่วเนาะค่ะเนาะแต่สาวพิมพ์ บ่ได้ ว่ามันมีถั่วอยู่เฮือนพ่อมาแล้วแล้วพ่อกลับมาแล้วแล้ว มาหาเบิงบ่มีพี่น้องบ่มี <laughs> กินนี่ล่ะ กินหยังก็กินแล้วเถอะนะค่ะเนาะ อัน อยากตอนน้ำเนยอยู่นะกินแต่ละมือแต่ละเว้นนี่เอ้ยเงือดหลาย แปะซะป่าจ้ะป่ากับเนื้อหมู อันจริงๆนี่ ผู้ลางคนเขาเจ้าเสียหมูติดมันเนาะค่ะเนาะแต่สาวพิมพ์บ่เอาค่ะ เอาตั้งแต่เนื้อหมูธรรมดาค่ะ เอ่อ กินกับแบบสบายสบายเนาะค่ะเนาะอุ้ยสาวพิมพ์ลืมหยังหวาตีหวาตี สาวพิมพ์ลืมซ่อม ซ่อมซ่อมไปเอาซ่อมจังหน่อยกันปื๊ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสาวพิมพ์เด้อค่ะ ปลากระพงจ้ะปลากระพง จริงๆอยากได้ตัวใหญ่ๆแต่มันหาตัวใหญ่บ่พอภาษาซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะค่ะเนาะมีแต่ตัวน้อยๆสาวพิมพ์ก็เลยเอาอัน เนื้อหมูแกมเนาะค่ะเนาะเนื้อหมูมาแกมเนาะค่ะ แต่ว่าอันขนมจีนนี่สาวพิมพ์เฮ็ดเป็นคำไว้แล้วค่ะ คันสิไปลากอีอีเลียอีอี อีลากอีเลียและกระโพดกระโพดนะพี่น้องเนาะสาวพิมพ์ก็เลยเฮ็ดเป็นคำเป็นคำไว้เนาะค่ะเนาะผักสาวพิมพ์ก็บ่มีหลายเนาะค่ะเนาะก็มี หอมผักซี่บ้านเฮาผักผักหอมป้อมนะคะหอมผักหอมป้อมเนาะค่ะเนาะ หอมป้อม แล้วก็หอมบัว สะระแหน่ แล้วก็ผักกาดสลัดจ้ะ เอาแบบสีๆจังซี่ล่ะ มันจังแซ่บนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะมาเด้อมาเด้อมากินน้ำสาวพิมพ์พี่น้อง อัน ก็บ่ก็บ่มีมีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ได้อยู่บ้านจ้ะสาวพิมพ์ก็เลยเอ้ยคืออยากกินแป๊ะซะแบบว่าอั่นบ่นั่นปานใดบ่รีบบ่เร่งปานใดเนาะค่ะเนาะขนาดว่าบ่รีบบ่เร่งนี่พี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์น่ะอีหยังก็ยังบ่ได้แล้วบ้านแล้วเมืองนำเพิ่นอยู่ ตื่นตั้งแต่เช้าๆพุ่นเด้แมวสาวพิมพ์ไปปลุกแหมโอ้ยแล้วบ่เบิ่งฮอดหน้าพี่น้องเนาะ <laughs> คาตะคุย แมวสาวพิมพ์ไปปลุก ก็เลยเลยลุก อัน หมูนี่เอามาแกมซื่อๆดอกแต่ว่าสาวพิมพ์ก็สิบ่กินปานใดกินแต่ปลาเนาะค่ะเนาะเอ่อเฮ็ดเพื่อลูกนำผู้น่ะว่าเฮ็ดเป็นคำกับคำบักใหญ่หนึ่งโอ้ยอัศจรรย์เฮ็ดจังได๋สิมมเบิดสาวพิมพ์มันสิมม <laughs> มันมมบ่เบิดเด้นี่พี่น้องเสียงสาวพิมพ์กินจังไดมันสิว่าตาสวดออกคุณมานี่นะ <laughs> โอ้ยนายเด้นายเด้อันแจ่วนี่สิเอาไว้ไสน้อนี่แจ่วนี่เนาะย่านมันเหือกับเหียกับกับพองพี่น้องเอ้ยกันเหียมานี่ โอ้ยปานฟ้าผ่าละแม่ผัวสาวพิมพ์เงือดไหลอันได้เอาอันเก้าอี้ยองพี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นนำสาวพิมพ์สิบ่กินให้เบิ่งหลายเด้พี่น้องเอ้ยกินคำเดียวก็เอาแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สาวพิมพ์ทั้งกินทั้งเว้าบ่เป็นแหมมันสิตาสวดบ่แม่นหยังดอก โอ้ยโอ้ยเป็นตาหน่ายคำแหมมาเด้อมาเด้อเป็นแซ่บอยู่เด้น้ำจิ้มก็แซ่บอยู่ออก จริงๆนะเพิ่นสิใส่เอ่อน้ำตาลน้อยๆนึงแต่สาวพิมพ์บ่ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะแบบว่าตัดตัดหวานออกแหน่จักหน่อยเอ่อก็สิมีตั้งแต่เกลือ เกลือกับผงชูรสเนาะค่ะเนาะแต่ป่านนี้ก็เหลือตายแล้วนี่ สาวพิมพ์ว่าแซ่บคือเก่ารุ่นสาวพิมพ์เฮ็ดบ่แนวกินบ่มีทางว่าบ่แซ่บพี่น้อง <laughs> โอ้ยคือสิโอ้ยอายสิมม <laughs> ว่าหยัง Hiya everybody, it's all of my friend from um, uh, Philippines. Um, come on, have some uh, a bit Thai food. It's not really Thai, you know, like country country food with me. Uh, do you see this much? I, I I don't think I can eat all anyway. You know, like I just all this morning I, I, I have nothing to eat yet. Anyway, just tiny bit to eat, and after that, about two o'clock, I go to straight to the gym before I straight to work again. <laughs> Come on, join me. Uh, I got some fish, fish and pork, spicy sauce. Too big for me, wow, I think. มาเด้อพี่น้องเด้ออืม สาวพิมพ์กินคำใหญ่บ่เป็นเนี่ย มันสิคาคอ อืม แซ่บหลาย กินผักหลายๆนะพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะอืม สาวพิมพ์เดี๋ยวเอาตั้งลงพื้นพี่น้องสิเห็นนำบ่ฮะ ขนาดลงพื้นนี่สิเห็นบ่ฮะ ลองมึงนะพี่น้องนะโอ้ยกะกะเอ่อ กงโกยเก่งเกอยู่สาวพิมพ์แม่ เห็นแล้วนะค่ะเนาะเอ่อน่ากินสาวพิมพ์ก็ได้ว่า กงโกยเก่งเกกังไก่เฮ็ดอีหยังก็ได้เอ้ยจิมันบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นบ่ว่องบ่ไวบ่ อัน นั่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ สาวพิมพ์ยับมา ยับมาคือยับไปเนาะบาด <laughs> นั่นแหละพี่น้อง ไก่บ่ไก่บ่ไก่บ่ไก่ก็อดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเนาะฮู้อยู่ล่ะว่าสาวพิมพ์กินอีหยังเนาะค่ะเนาะ ที่แน่ๆก็เอาเอ่อเอาหมอนมาหยองกันจังเบิด เฮ้ย <laughs> มาส่วนหมูกินเด้มาส่วนหมูกินก็ยังโอ้ยจังยามนี่สิได้กินเนาะ พี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เฮ็ดแบบ บ้านๆพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆพ่อแม่เพิ่นพากินนะสาวพิมพ์คิดอยากบ่แม่นหยังดอกก็เลยอืม ไปซื้อนักกินเมื่อวานนี่ก็เลย เห็นก็เลยเอามานำ กินเมียงพี่น้องกินเมียง กันบ้านเฮาก็ว่ากินเมียงเนาะพี่น้องเนาะ เมียงปลาค่ะ คันว่าแปะซะนี่มันต้องไอ้ แปะซะนี่น้ำจิ้มมันต้องมีถั่วเนาะพี่น้องถั่วลิสง เพิ่งในขนาดว่าเฮ็ดเป็นคำสาวพิมพ์เฮ็ดคำใหญ่แท้ เอามาอันแกมซื่อๆได้พี่น้อง มันสิแสบท้องไหม เพราะว่ามันเป็นบักพริกเนาะ ลองเนื้อจักบาทกัน คำว่าสันมันแสบท้องคันบ่มีอันนั่นหลายก็ได้ เอาลุย ลุยพี่น้องลุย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 ยับเข้ามายับเข้ามา มากินน้ำสาวพิมพ์ อันมีพี่คนหนึ่งอัน เพิ่นบอกมาว่าอยากฟังอันเรื่องเล่าสาวพิมพ์ตั้งแต่น้อยๆอย่างซั่น สาวพิมพ์ก็ยังบ่ได้ <laughs> มีเวลา เว้าสู่ฟังอยู่พี่น้อง <laughs> อืม กินตาสวด อืม หมูมันบ่แซ่บซ้ำปลาพี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อ ลงได้สองมือแล้ว <laughs> ขึ้นหอดพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่เด้อจ้าเด้อ อัน นั่นแหละค่ะ ให้สาวพิมพ์กินแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ให้สาวพิมพ์กินให้เบิ่งสาวพิมพ์กินบ่ได้ดอกจ้ากะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นซื่อๆเนาะค่ะเนาะมาส่วนกินจ้าผู้ใดหิวก็เฮ็ดได้พี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆเอาเนี่ยกินมาอ้างว่าเป็นหยังดอกอัน ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่ป้าดนั่งใส่เลยนะพี่น้อง เก้าสิบองศา ที่แวะเขามาเยี่ยมยาม ถามข่าวสาวพิมพ์นะจ๊ะเนาะ ไอ อย่าลืมเด้อพี่น้อง สาวพิมพ์ ผ่านเข้ามาหาสาวพิมพ์กะ อย่าลืมนะจ้ากดไลค์ให้สาวพิมพ์นะแม่ขันฮักขันแพงอีหลีอีหลอกะกด ซับสไครบ์กดติดตามให้สาวพิมพ์นำเด้อค่ะเด้อพอให้สาวพิมพ์ได้มีกำลังแรงใจ สู้ไปเนาะค่ะแต่ว่า บ่รู้ว่าเป็นหยังอัน อีหยังไอ้ เวลาของสาวพิมพ์น่ะมันลดลงลดลงแหมแสดงว่าคนเบิ่งบ่บ่พอที่เขากำหนดให้เนาะค่ะเนาะ ไอ้คือวินาทีแหมคันสมมติว่าเขากำหนดว่า ไอ้ time watch นี่ ประมาณเขาสิกำหนดให้เฉลี่ยมาให้เลยว่าประมาณ คนสิเบิ่งอยู่ประมาณ สามถึงห้านาทีหรือสองถึงสามนาทีหรือสองนาทีเออสามนาที กว่าประมาณนี้แต่ว่าคนเบิ่งบ่ถึงเนาะค่ะประเทศนี้เวลาสาวพิมพ์นี่เขาดึงออกค่ะเพราะสาวพิมพ์คิดว่านะ ไอ้ ตั้งแต่ก่อน เริ่มใหม่ๆนี่สาวพิมพ์เวลาไอ้เบิ่งของสาวพิมพ์น่ะมันได้ขึ้นมาเกือบฮอดสามร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ลดลงเหลือแค่ แปดสิบเองเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าแค่สาวสาวพิมพ์ก็คิดก็บ่ได้ตีก็บ่ได้หยังเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ก็บ่ท้อเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะให้สาวพิมพ์กินได้เด้อค่ะเด้อ แซ่บๆคันมีหมู่นั่งเบิ่งสาวพิมพ์กินบ่เป็นแหมพี่น้อง อ้าปากมาใหญ่นึงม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 ึง ก่อนสิไปกะสาวพิมพ์ก็ให้โชว์น้ำจิ้ม รสเด็ดจัดจ้านนะคะ เปรี้ยวจี๊ดนะคะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อค่ะ สาวพิมพ์ไปแล้วเด้อค่ะ กินก่อนค่ะ จังคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แวะเข้ามาหาสาวพิมพ์ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ รักทุกคนจ้า จากสาว Pim UDON ทู ยู เค ค่ะ